โอนัครีสโตยมัมบังสังขารา สตูลภาราคือเทพเทวามหาสมุทรไทย เรา
สวัสดีครับ ผมวันนี้เป็นตัวแทนกลุ่มโอท็อปจังหวัดสตูลโรตีชาชักนะครับ มาจากร้านขอบคุณสตูลครับผม อยากจะมาแนะนำสินค้าที่ได้มาออกงานโอท็อปภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีคือ ชาชักกับโรตีนะครับผม
และอีกหนึ่งบูธในงานโอท็อปภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีที่เราอยากจะนำเสนอ คือโรตีชาชักของดีจากจังหวัดสตูลครับ เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างสีสันและจุดสนใจ แก่ผู้มาเที่ยวงานทุกครั้ง ด้วยลีลาการชงชาหรือชาชักของผู้ขายที่ใช้อุปกรณ์เป็นกระบอกชงชา2กระบอก ชาก็เป็นชาใต้แท้ๆ ชงด้วยสูตรเฉพาะแล้วใช้2มือเทรับส่งสลับกันให้ตรงจังหวะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่แค่การโชว์ลีลาเท่านั้นนะครับ เพราะการชงชาแบบนี้จะทำให้ชาเกิดฟองมีความยืดเหนียว เป็นสายยาวคล้ายๆกับการนวดทำให้ได้ชารสชาติหวานมันกลมกล่อมสุดๆครับ ดื่มชาแล้วก็ต้องมีโรตียักษ์มาทานคู่กัน โรตีของที่นี่จะใช้แป้งหนา โรยนม เนย น้ำตาล ทอดด้วยเนยตามสูตร ออกมาเป็นโรตีกรอบเหนียวหวานมันเค็มครบรส เห็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ทิ้งไว้นานๆก็ยังกรอบอร่อยไม่เสียรสชาติครับ
ชาชักของผมมีจุดเด่นตรงไหนคือเป็นชาที่แบบ เอกลักษณ์ของคือชาจะเป็นชาทางใต้แล้วก็รสชาติคือจะชงไม่เหมือนใครคือจะเน้นไม่ค่อยหวานมาก แต่จะออกมันแล้วก็ออกกลิ่นชาครับผม แล้วก็จะมีลีลาในการโชว์การชัก ครับผม คือลีลามันไม่ได้เป็นการประยุกต์คือ มันดั้งเดิมคือการทานชาชักคือมันต้องชักเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมลงตัวใช่ครับผม ถ้าเราไม่ชักนี่รสชาติมันจะไม่นุ่มครับ ส่วนโรตีนี้มันจะมีหลายแบบนะครับ เราที่วันนี้เราจะอยากเอามาโชว์เอาโรตีที่เรามาประยุกต์ใหม่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าโรตียักษ์นะครับ เป็นโรตีที่แบบ จะตีแป้งให้หนา แล้วก็ทาด้วยเนยแล้วก็โรยด้วยนมนะครับ จะเน้นคือรสชาติจะเค็มออกเค็มแล้วก็หวานมันครับผม เนื้อแป้งจะข้างนอกคือข้างในจะกรอบข้างนอกจะเหนียว ครับผม ให้การตอบรับดีมากเลยครับโรตีนี้ ทานคนเดียวหมดไหมคนเดียวไม่พอครับหนึ่งอัน บางคนถูกต้องครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานโอท็อปภูมิภาค แต่ถ้าเห็นชาชักจังหวัดสตูลมาร่วมออกร้านที่ไหน ก็อย่าลืมอุดหนุนกันได้อร่อยแน่นอนครับ